สวัสดีครับ คือนี่คือเป็นกลุ่มโปรเจกต์ SolidWorks ของผมนะครับ โดยกลุ่มผมก็จะมีสมาชิกคือ 1 พลวัฒน์เมฆฉายนะครับ
สองค่ะวันวิสาอ้นอุ่นค่ะ
สามตินทองดีครับผม
โอ้ตีน้องนี้เสียงไม่เข้มเลยอ่ะ <laughs> โอเคครับ ก็กลุ่มผมก็จะมามีโปรเจกต์กันก็คือโต๊ะปากกานะครับ โดยที่รายละเอียดก็คือ อันนี้ก็จะเป็นภายในหน้านี้จะเป็นชิ้นส่วนของปากกานะครับ เดี๋ยวคือผมก็จะเปิดดูรูปปากกา รูปปากกาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมได้สเก็ตคร่าวๆ โดยฐานของมันก็จะเป็นฐานหมุนที่เชื่อมติดกับโต๊ะนะครับ แล้วก็ส่วนโต๊ะปากกาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นโต๊ะล้อหมุน ก็จะมีเกะ ซึ่งภายในส่วนนี้ก็จะเป็นที่ปากกานะครับ คราวนี้ผมก็จะมาบอกรายละเอียดของชิ้นงานนะครับ ส่วนประกอบว่ามีอะไรบ้าง โดย อย่างนี้นะครับ ก็ชิ้นที่หนึ่งก็จะเป็นลิ่มนะครับ เห็นไหมเอ่ย ก็คือลิ่มก็คือชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ ส่วนชิ้นที่สองก็จะเป็นเพลาหมุนปากกานะครับ เพลาหมุนปากกาเหมือนกับเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ สามก็จะเป็นแกนเลื่อนเพลานะครับ ส่วนสี่ก็เป็นตัวขับเคลื่อนปากกา ก็คือตรงนี้ที่จะติดกับปากกายึดติดกับตัวปากกานะครับ ห้าตัวยึดปากกาที่ติดกับปากที่ไม่บาก หกตัวประคองเพลานะครับ ก็คือตัวนี้ที่ประคองเพลาให้อยู่ในแกนหมุน ส่วน7ปากปากกา ปากปากกานี้จะไม่บากนะครับ แล้ว8ปากปากกา แต่อันนี้จะบากนะครับ เพื่อให้จับยึดชิ้นงานพวกเพลาอะไรได้ 9ตัวยึดกับปากปากกาด้านหน้านะครับ และ10คือฐานนะครับ คือฐานปากกา และ11เป็นแกนหมุนที่ยึดติดกับปากกากับตัวโต๊ะนะครับ คราวนี้ก็ส่วนรายละเอียดนี้ก็จะเป็นพวกน็อตต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็จะไม่นับรวม ส่วน 12 ของผมก็คือโครงโต๊ะนะครับ ก็เป็นโครงโต๊ะ ซึ่งกลวงๆเลย ไม่มีลิ้นชักอะไร ส่วน 13 ก็จะเป็นตัวลิ้นชักนะครับ 14 คือหน้าลิ้นชักนะครับ แล้วก็ 15 ไอ้นี่ที่ดึงลิ้นชักนะครับ ส่วน 16 กับ 17 นี้ก็จะเป็นพวกแกนหมุนนะครับ ที่ทำให้ลิ้นชักเลื่อนได้นะครับ แล้วก็ 18 เป็นตัวเป็นแกนเพลานะครับ แล้ว 19 ก็เป็นตัวหมุน ส่วน 20 เป็นตัวรองฐานนะครับ เพราะผมจะทำโต๊ะให้เป็นล้อ แล้วก็ 21 <coughs> แล้วก็21ก็โครงล้อนะครับ และ22ก็แกนล้อ ส่วน23ก็เป็น ล้อนะครับ ก็คือยางล้อนี่เอง ก็กลุ่มผมก็จะมีรายละเอียดเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ถ้ารวมกันแล้วก็จะได้เป็นโต๊ะปากกาขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ กับอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอรายงานของกลุ่มผมเพียงเท่านี้ครับ ใช่ไหมตินทองดี
ครับผม
โอเค ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ